วิ่งมาที่ห้องควบคุมครับ ศพตายกันเกลื่อนเลยนะครับ อ๋อมีระเบิดด้วยเนี่ย ไงต่อครับเนี่ย โอ้เก็บ XP ฮะบวก XP นี่จะเป็นประสบการณ์นะครับเกมนี้เป็นเกมที่มีเลเวลด้วยนะครับอ๋อเครื่องนี้นะครับ มันให้เรามากดเครื่องนี้นะครับ
Shepard, see if you can gain access to the pedway. I can't seem to unlock the live feeds, but...
Did you see that? Who's that woman in the vid?
That's Dr. Eva Corre. She got here about a week ago. Any luck?
Pedway's been locked out.
All right. Looks like there's construction nearby. We can get out on the roof. We can find a way around from there.
Great. Let's move.
Let's move พื้นที่ได้ รายละเอียดแสงเงาสวยมากเลยนะครับเกมนี้ ลงบันไดครับ ลงบันไดนี่ไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะครับเดินเข้าไปชนมันก็ลงเลย กด V ครับเพื่อโฟกัสสถานที่นะครับมันจะมีบังคับให้อยู่แล้ว มองไปครับ มองรถไฟมันเคลื่อนที่ผ่านไปครับโอเค วิ่งไปทางนี้ จำเอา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  เก็บโอ้ armor unlock ปีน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  โอ้ยอ๋อข้ามได้ข้ามได้ ตกใจ ทำไมมันมืดมัวบรรยากาศน่าเจ็บตัวอะไรเช่นนี้ วิ่งไปครับวิ่งไปเอาเลยเลยเลย อะไรวะอ่าน ถึงคาเมลอนเฮอริสัน แคม Who the hell is that woman missing in the file blah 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 ช่างแม่งนะฮะเราเล่นต่อไปนะ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ Some glass can be broken มองไม่ให้เราทำลายกระจกนะฮะ ทำลายกระจกครับทำลายกระจกแม่งเลยเอาแม่งเลยใส่แรงเลยใส่แรงเออเด้เด้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไปกันต่อนะครับ เหมือนแอร์จะเสียนะครับมันไม่ใช่นะฮะ <laughs> ไปเรื่อยเลยกู
Hey, there's a recording of what happened here.
Security station, come in. We're seeing some odd activity down here. Our security protocols just kicked in. Everything's locked down. Doctor, I'll get you a report.
ฮะเฮ้ย เฮ้ย มึงคือใคร เราก็ต้องไปฆ่าไอ้นี่นะครับ
I guess we know how Cerberus got in.
I should have realized it when I met her. I was just so focused on finding a way to stop the Reapers.
You did what needed to be done. Right now, I need you to get us to the archives.
Through the door. We're getting close.
Nice. Let's move.
Let's move ไป เตรียมอาวุธกระสุนให้พร้อมนะครับ เก็บ P ระเบิดไม่มีนะครับ ไม่เอาไม่ใช้ ยังไงอะไรกูจะทำอะไรเนี่ย ไป go ใช่เมื่อกี้ level up ใช่ไหมครับ นี่วิธี up level นะครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ Journal นะครับ เอาไม่ใช่ Journal นี่ดู mission ครับขอโทษเข้าผิด เข้าไปที่ Manual นะครับ มันจะมีวิธีการสอนนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับไปเรื่อยเลยกู นี่ครับ เข้ามาที่นี่ อันนี้คือ point ที่เราจะสามารถ up skill ได้นะครับ อันนี้คือ skill ที่เราใช้ครับ อย่างอันนี้ก็คือ skill ที่ใช้โจมตีเมื่อกี้นะฮะ ผมจับอันนี้นะครับ พลังดี นี่เลย เอาใช้ upgrade cost 3นะครับ มี point แค่1 up ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เปิดระเบิดได้ไหม อยาก up ระเบิดอะ up ระเบิดอะ up ไม่ได้อีก up อะไรดี ยัง up ไม่ได้นะครับ ก็เก็บไว้ก่อน สะสม point ก่อนนะครับ เราค่อย up ทีเดียว อะไรครับเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นการติดตั้งอาวุธนะครับ แต่ยิ่งอาวุธเยอะเท่าไหร่น้ำหนักเราก็ยิ่งเพิ่มมากเท่านั้นนะ ก็ไม่ต้องอัพ ไม่ต้องเพิ่ม ช่างมันแค่นี้พอแล้ว ไปต่อครับ เฮ้ย บูครับบูไม่หลบด้วย ไม่หลบด้วย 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 เอาใส่แรกใส่แรก headshot ไอ้ยไอ้มันมีโล่ด้วยสัตว์ เกียนนะ เฮ้ยหลบหลบหลบเงี้ยเราเดี๋ยวเก็บของก่อน ไอ้ ไก่ละไป เอาลอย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 ไม่ลอยยิงเท้าแม่งเลยเนี่ยกันตัวยิงเท้ากันตัวยิงเท้า ตายไหมตายไหมตายไหมตายแล้วนะฮะ ไปต่อครับ เฮ้ยตูม เราไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะเลือดเราเยอะนะครับ ไกลเราไป โอ้ยเต็มเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย headshot เมื่อกี้เห็นใครแอบอยู่แถวนี้นะ เอ้ยไก่บิน ไก่บินไป ยิงแม่งให้หมดนะฮะเอ้ยยังมาโผล่ตรงนี้วะ ตกใจ เอ้ย โอ้ไก่บินไก่บินโอ้ยไก่ละไป เดินต่อครับเดินต่อ มันมากครับเกมนี้ เข้าขั้นเลยทีเดียว โอ้ กระจกทำจากอะไรวะเนี่ยยืมไปใช้ที่บ้านสักอันได้ไหม ทนเหลือเกิน
God, what's that stench?
They just activated the decontamination protocols.
วิธีเปลี่ยนปืนใช้ลูกกลิ้งเมาส์หรือใช้ชิปเลือกก็ได้นะครับ เป็นแนะนำวิธี
This is where they study the
อะไรเอ่ย Weapon Upgrade
What did they find?
Weapon Upgrade นะฮะ
Describe in a short conversation.
เก็บไปนะครับเราสามารถอัปเกรดอาวุธได้นะครับเกมนี้
And they'd only scratch
อันนี้เป็นของ Sniper Rifle นะ ฮะ
There are vaults filled with Prothean data troves that have never been studied.
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อเหลา อ๋อมาทางนี้ เปิดประตู
That's the tram line. Takes us right to the
ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีไป
No doubt Cerberus has it locked down.
ทางสะดวก
Hopefully we can override
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
It's just through here.
เฮ้ย ปืน ว้าว ลูกซอง มันคือปืนลูกซองนะฮะ เฮ้ยโช ฮัน no hand up
Understatement.
understatement
It's the only way I know of. We'll skirt around it. Stay out of its sight.
Move up first ไปคนแรกเลยมึง
Don't let it target you!
เราจะต้องค่อยๆไต่ไปตามกำแพงนั้นนะฮะ เดี๋ยวนะผมหาทางไปก่อน เฮ้ยไปแล้ว โอ้ยเชี่ยกับโดน เฮ้ยเอ้ยหลบ เฮ้ยหลบ อีฟ้า เฮ้ยหลบ